อันนี้เป็นของใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นยางกันฝุ่นเพลาขับ อันนี้ก็เป็นยางรองในตัว กันโคลงส่วนอันเนี้ยเป็นลูกหมากกันโคลง4ตัว สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa racing นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพา มาชมการ service เปลี่ยน ลูกหมากกันโคลงหน้าลูกหมากกันโคลงหลัง เปลี่ยน ยางกันฝุ่นเพลาขับหัวนอกล้อหน้าด้านซ้ายแล้วก็ไอตัว ยาง ประคองตัว กันโคลงเนาะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ประมาณ อันนี้ เป็นยางกันฝุ่นเพลาขับหัวนอกเนาะมันแตกคือมันมีจระบีไหลออกมาแล้วก็ จะมีตัวนี้ลูกหมากกันโคลงหน้า ลูกหมากกันโคลงหน้าซ้ายขวาแล้วก็ตัว ไอตัวยางรองกันโคลง อันนี้ชุดด้านหน้า แล้วก็จะมี ลูกหมาก กันโคลงด้านหลัง ซ้ายขวาเหมือนกันแล้วก็ตัวยางรองกันโคลง นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนพวกนี้ทั้งหมดเลย ของเจ้า ซีวิค ไดแมนชั่น <coughs> เรามาดูของใหม่ โอเค อันนี้เป็นของใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นยางกันฝุ่นเพลาขับ อันนี้ก็เป็นยางรองในตัว กันโคลง ยางรองกันโคลงด้านหน้าด้านหลัง ส่วนอันนี้เป็นลูกหมากกันโคลง4ตัว คือมันจะใช้ด้านหน้า2ด้านหลัง2ยางรองกันโคลงนี้ก็เหมือนกันด้านหน้า2ด้านหลัง2แต่ไอตัวยางกันฝุ่นเนี่ยเขาขาดลูกเดียวก็เปลี่ยนลูกเดียว เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม จากการเปลี่ยนในยางกันฝุ่นเพลาขับกันก่อนเลยเนาะ ยางกันฝุ่นเพลาขับตรงเนี้ยโดยการเปลี่ยนเราจะต้องชักเพลาเส้นนี้ออกมาเพื่อจะเปลี่ยนตัวยางกันฝุ่นตัวนี้ เพลาออกมาแล้ว อันนี้เป็นเพลาขับเนาะด้านซ้าย ตัวลูกยางที่เราจะเปลี่ยนก็คือ ลูกนี้เพราะมันแตกมันมีจระบีไหลออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวลูกยางกันฝุ่นเพลาขับหัวนอกด้านซ้ายนี้กัน ต่อไปเราจะมาทำการถอดตัวยางกันฝุ่นเพลาขับตัวเก่าออกก่อนนะครับ ตีออกไหมเนี่ย
หัวเข้าไม่มีเรื่อง ไม่ความออกก็ไม่ออกก็ต้องรูดเอาเลย
รูดไปฝั่งนู้นนะ ลองดู ยางกันฝุ่นเพลาขับตัวเก่าออกมาแล้ว เอามา ตัวนี้เป็นยางกันฝุ่นเพลาขับตัวใหม่ที่เราจะทำการเปลี่ยนกลับเข้าไป หลังจากที่เราถอดยางกันฝุ่นเพลาขับตัวเก่าออกมาแล้วต่อไปเราก็ จะประกอบตัวใหม่กลับเข้าไปกันนะครับ ลงแล้วลงแล้วปึ๊บแล้ว โอเค หลังจากนั้นเราจะนำจระบีใหม่เข้าไปยัดใส่ในตัว หัวเพลาขับเนาะเพื่อให้จระบีเนี้ยหล่อลื่นเจ้าลูกปืนที่อยู่ในหัวเพลาขับ ปืนจะได้ไม่แตก จระบีนี้จะเป็นจระบีสำหรับ ใส่หัวเพลาขับนะมันจะไม่ใช่จระบีทั่วๆไป เป็นจระบีเฉพาะเลยเพื่อใส่หัวเพลาขับโดยเฉพาะ แล้วก็ลูดยางหุ้มเพลาขับกลับมาปิดเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ใส่ตัวเข็มขัดล็อก ยางกันฝุ่นเพลาขับ ก็จะล็อกทั้งหัวและท้ายเลย อันนี้เป็นเข็มขัดล็อกมันกันยางกันฝุ่นหลุด ดึงให้ตึงแล้วก็พับตัวเข็มขัดมาทบ เพื่อที่จะล็อกมัน แค่นี้ก็อยู่แล้ว
อุ๊ย โดนศอกที อะไรวะ อืม
โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการเปลี่ยนยางกันฝุ่นเพลาขับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการถอดเปลี่ยน ลูกหมากกันโคลงหน้าแล้วก็ยางรองของตัวกันโคลงหน้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องทำการถอดของเก่าออกมาก่อน ยกลงมาเลย ยกลงมาหมดจับให้เขาดิเดี๋ยวมันจะหลุดเลยเนี่ย
มันได้แค่นั้นแหละ
โอเค ปลดออกมาแล้ว
ก่อน
ตอนนี้จะเป็นลูกหมากกันโคลงเนาะ
เอามาใส่ทีละข้างนี้ เอามาใส่ทีละข้างข้าง
เราจะทำการถอดลูกหมากออกมาก่อน โอเค มา อันนี้ก็คือจะเป็นตัวลูกหมากกันโคลงนะฮะ อันนี้เป็นของเก่าคือยางมันแตกหมดแล้ว ส่วนเนี้ยเป็นของใหม่เดี๋ยวเราจะนำของใหม่เนี้ยกลับไปใส่เนาะ โอเค ไป อันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้าย ขวาคือฝั่งนู้น ขวาอันนี้มันซ้ายขวาคือฝั่งนี้ เราก็นำของใหม่กลับเข้าไปใส่ ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตา
หัวเนี่ยเฮ้ย นี่ใส่แบบนี้นี่หน้ามันนะ เออ ใส่ไปเลย
เอาน็อตมาขันติ แล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วก็ยิงน็อตให้แน่น โอเค เรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนตัวยางรอง กันโคลงกัน จะมี2ตัว แล้วนี่ก็คือตัวยางรองกันโคลงหน้านะฮะอันนี้เป็นของเก่าซึ่งมันเปื่อยหมดละ ส่วนนี้เป็นของใหม่เดี๋ยวเราจะนำของใหม่เนี้ยกลับเข้าไปใส่เนาะ ใส่ตัวประกับล็อกเข้าไปยิงน็อต
มือก่อนนะถูกแล้ว
นั่นแหละ แล้วก็พอใส่ตัวยางเข้าไปแล้วเราก็ใส่ตัวประกับล็อกเข้ากับ ตัวยางรองเพื่อจะยึดเข้ากับตัวรถเนาะ ใส่เข้า
นี่ก่อน ก่อน อย่าง
แล้วเราก็มายิงน็อตตัวลูกหมากกันโคลงให้แน่น เอาเลยต่อไปเราก็ จะนำตัว เพลาขับ กลับเข้าไปใส่ กับที่ตัวรถเหมือนเดิมเนาะหลังจากที่เราเปลี่ยนยางกันฝุ่นเรียบร้อยแล้ว เราก็สอดเข้าไปเลย สอดเพลากลับเข้าไปเหมือนเดิม
ไม่ได้มันติด ยังสุดแล้ว แล้วสุดเข้าแล้วสุดแล้วเนี่ย แล้วก็สุดแล้ว
แล้วก็ยัดตัวหัวเพลาเข้ากับตัวคอม้าเนาะ ต่อไปก็
ปล่อยขึ้นไปแล้ว ใจเย็นดิ
ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนลูกหมากกันโคลง กับลูกยางรองกันโคลงด้านหลังกันนะครับอันนี้เป็นล้อหลังละ กำลังทำการถอดตัวลูกหมากกันโคลงกันอยู่ ซึ่งลูกหมากเนี่ยเราต้องเปลี่ยนส่วนนี้เป็นเหล็กกันโคลงแล้วก็จะมียางรองกันโคลง อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกหมากทางด้านฝั่งขวาเมื่อกี้เป็นลูกหมากทางด้านฝั่งซ้ายเนาะ
จับให้มันอยู่
และนี่ก็คือเป็นชุดลูกหมากกันโคลงหลังเนาะอันนี้จะเป็นของใหม่ อันนี้จะเป็นของเก่าซึ่งมันแตกหมดแล้วไงลูกยางมันแตกหมดแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกยางรอง กันโคลงหลังเดี๋ยวเราจะนำชุดนี้กลับไปเปลี่ยน เนาะหลังจากที่เราถอดมาแล้ว ต่อไปเราจะมายิงตัวกันโคลงหลังออกเพื่อจะเปลี่ยนตัวลูกยางนี้เนาะ โอเคมันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงแบบนี้เลย หลุดมาทั้งยวงอย่างนี้เลย แกะลูกยางออก แกะลูกยางออก อันนี้ก็เป็นลูกยางเก่าเนาะ ส่วนตัวนู้นเป็นลูกยางใหม่ นะใส่ดิ มีซ้ายขวาไหมดูยัง ไม่มี ทั้งข้างไหนก็ใส่ได้
ใส่แล้วเลยใส่ลูกใหม่ลูกใหม่เหรอ
ในลูกใหม่แล้ว
โอ้
แยกไว้
ไม่ออกแบบ
แล้วก็เอากลับไปยิงเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลูกหมากไปใส่ ต่อไปเราก็ทำการยิงน็อตล็อกกลับเข้าไปหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวลูกยางรอง กันโคลงแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จะมาทำการใส่ลูกหมากใหม่ เราจะมาใส่ลูกหมากกันโคลงหลังกันนะครับ อันนี้เป็นลูกหมากกันโคลงหลัง
Stabilizer
ยิงล็อกเข้า
เดี๋ยวจับนี่ไว้ ใช่ไหม ไม่ตรงหรอก ที่เป็นของแท้ฮะนี่นะ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นลูกหมากกันโคลงหลังด้านซ้ายนะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อย ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนในการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้านหลัง ด้านขวา ด้านซ้ายเปลี่ยนยางรองกันโคลงด้านหลัง เนาะ แล้วก็ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้านหน้าซ้ายหมากกันโคลงหน้าขวาแล้วก็ยางรองกันโคลงด้านหน้าแล้วก็ยางกันฝุ่นเพลาขับ หัวนอกด้านล้อด้านซ้ายนะฮะ เอาละครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น การเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงหน้าลูกหมากกันโคลงหลัง ยางรองกันโคลงหน้าหลังแล้วก็ ยางกันฝุ่นเพลาขับหัวนอกล้อซ้ายของHonda ซีวิค ไดแมนชั่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอ ฝากคุณผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ